เอาละครับตอนนี้ก็อยู่ที่เชียงกงบางนาครับต้องบอกว่ากลิ่นไอนี่มันคลุ้งเคล้าเข้าจมูกสุดๆเลยซึ่งวันนี้จะพามารู้จักกับใครที่ชอบขับรถ Honda สาย Honda อยากวางข้ามสายพันธุ์แต่เครื่องเป็น Honda เครื่อง K ถูกต้องแล้วครับตามผมมาครับพามารู้จักกับนัทชัดเจนครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของอู่นะฮะก็คือคุณนัทชัดเจนพี่นัทสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหเข้ามานี่เครื่องยนต์นี่คือโดนตาโดนใจมากๆเลยยิ่งใครเป็นสาย
ใช่ครับใช่ครับ
Honda เนี่ยต้องชอบมากๆนะฮะอยากให้พี่นัทช่วยพูดถึงเกี่ยวกับอู่หน่อยว่าเบื้องต้นเนี่ยทำอะไรบ้าง
ก็เบื้องต้นก็ส่วนใหญ่ก็หลักๆก็จะเป็นงาน restore ห้องเครื่องงานประกอบเครื่องวางเครื่องแล้วก็แบบพวกเกี่ยวกับพวกวางเครื่องข้ามสายพาน
อืม อ่า อืม อืม
ก็ทำทุกอย่างครับ restore ทุกอย่างทำเครื่องทำช่วงล่างทำระบบสายไฟอะไรเงี้ยครับสามารถแบบเช็คเครื่องยนต์อะไรเงี้ยได้อะไรประมาณนี้ครับ
อืม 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 อย่างนี้ถ้าแบบคนบ้านๆเลยขับรถเดิมๆแบบโอ้ขับ Honda แบบ Civic นู่นนี่นั่นมาสาย Honda มาแบบเร่งไม่ขึ้นโอ้ยรู้สึกอืดสามารถขับมาให้พี่ดูที่เชียงกงที่นัดชัดเจนเลยได้ไหม
อ่าครับ ครับ ได้ครับเพราะว่าทางเราก็จะมีพวกเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์เสียบเช็คโค้ดเช็คอะไรอย่างเงี้ย้สามารถเช็คได้เป็นเบื้องต้น
โอ โอ้
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยครับตั้งศูนย์เช็ควงเช็ควาล์วอะไรเงี้ยได้ครับ
ก็จบก็ชัดเจนตามชื่อนามสกุลห้อยท้ายของพี่เขานะใครมีลงมีรถอยากให้มาลองดูก็พี่เขาก็เช็คได้
ใช่ครับผม เช็คได้เช็คได้ครับ
แล้วส่วนอื่นๆเนี่ยเห็นว่ารอบข้างนี่แวดล้อมไปด้วยกลิ่นอายน้ำมันเครื่องแล้วก็หอมอร่อยอยากจะทานอยากให้ช่วยแนะนำโซนแต่ละโซนหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ จะมีโซนก็จะมีโซนเกี่ยวกับเครื่องที่แบบวางไว้รอลูกค้าที่จะเข้ามาดูแล้วก็จะมีเกี่ยวกับพวก
อื ม
ประกอบเครื่อง
ครับ
ประกอบเกียร์อย่างเงี้ยครับเออ
อันนี้ก็คือแบบถ้าเครื่องเดิมเนี่ยไม่ชอบแล้วรู้สึกว่ามันมันเริ่มเริ่มเสื่อมแล้วอยากจะเปลี่ยนก็คือจะเป็นแนวแนวนี้เลย
แนวแนวนี้ครับก็จะมีแบบ restore ยิงน้ำยิงทรายอะไรเงี้ยชุบสีน็อตอะไรเงี้ยครับแล้วก็เปลี่ยนซีลเปลี่ยนเฟืองเกียร์อะไรนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณเนี้ยครับ
อื ม อืม อืม อันนี้อยากจะถามนิดนึงครับว่าถ้าคนอยากจะเปลี่ยนเครื่องแบบแวะมาหาเนี่ยเบื่อเครื่องเดิมแล้ว
อ่าครับผม
อยากจะลองเปลี่ยนอีก step หนึ่งเครื่อง K ก็ได้
อ่าครับผม
จุดอ่อนของเครื่อง K อ่ะ
จุดอ่อนเครื่องเคเหรอครับผมก็มองว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกเรื่องน้ำมันเครื่องต้องหมั่นเช็คต้องหมั่นตรวจสอบบ่อยๆอะไรเงี้ยครับเพราะพวกนี้ก็จะเป็นแบบรถค่อนข้างที่กินน้ำมันเครื่องง่าย
อืม อืม ก็ต้องดูแลหรือว่ามาเข้ามาหาพี่นัทเลยจะได้จบเลยเพราะว่าพี่นัทก็จะคอยให้เหตุผลที่มาที่ไปว่าแบบทำไมอะไรยังไง
ได้ครับมาได้เลยครับ ครับผม ใช่ใช่ครับมาที่ ใช่ครับผมก็มีอาจจะมีซีลรั่วอะไรอย่างเงี้ยครับต้องเช็คซีลเช็คน้ำมันคงน้ำมันเครื่องอะไรประมาณนั้นืทั่วไปโดยปกติ
อืม อ ม
โซนนี้ก็จะเป็นงานเรียโตห้องเครื่อง
อืม
ใหม่หมดทุกจุดเลยก็มีระบบหม้อน้ำเอ่ยระบบแอร์
ครับ ครับ
มีเครื่องมีช่วงล่างเดินระบบเบรกอะไรอย่างเงี้ยครับทำสีห้องคงห้องเครื่องด้วย
แสดงว่าใครที่อยากจะมาจะมาซ่อมหรือจะมาเปลี่ยนหรือว่าอะไรก็สามารถมาดูเหมือนเหมือนเป็น showcase ย่อมๆเลยก็ได้นะ
ใช่มันมันอ่าครับมีตัวอย่างให้ดูมีตัวอย่างให้ดูตลอด
เออมีตัวอย่างให้ดูอันนี้ใครหลายๆคนหรือว่าคุณผู้ชมน่าจะชอบเพราะว่าได้เห็นของจริงแล้วก็พี่ก็จะอธิบายรายละเอียดด้วย
ครับผม ใช่ครับผม
มีส่วนอื่นไหมครับ
ก็จะมีโซนอ่าเป็นงานพวก
พาไปแบบ บุกเลยนะ
restore พวกอ่าช่วงล่าง
อืม
ชุบซิงค์น็อตอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นชุดงานหม้อน้ำงานตัดเลเซอร์พวกเนี้ยครับ
อืม
เป็นงานยิงน้ำงาน powder coat เราทำเองยิงน้ำเองอะไรเองเงี้ยครับ
ก็คือทำได้หมดเลยขอแค่บอกมาพี่เขาก็จะจัดให้แต่ก็จัดอยู่ในเหตุและผลของลูกค้าด้วย
ใช่ครับผม อ่าที่ต้องที่งบที่ประมาณที่เขาเตรียมไว้ให้ดีกว่า
ชัวร์กว่านะ
ใช่ครับผมผมทำทำรถประมาณว่าเออทำตามงบมีงบเท่านี้ก็เราทำก็ควรทำเท่านี้ไม่ได้แบบ
อืม อืม
ทำจนบานปลายหรืองบเกินอะไรประมาณนี้ครับผม
เอออันเนี้ยข้อสำคัญเลยคุณผู้ชมถ้า ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะเพราะว่าทำตามงบ
ใช่ครับ
เพราะว่าบางบางที่บางแห่งเนี้ยอาจจะไม่ได้ concern กับเรื่องนี้
อ่าใช่ใช่ครับ
แล้วมาเจออีกทีก็ เลยไปนู่นละ
งบงบก็ไหลขึ้นไปเพราะว่าผมอยากให้เป็นคอนเซ็ปต์ยังเป็นชื่อผมอยู่ก็คือนะชัดเจนก็ยังแบบว่าเออคุมงบว่า
อืม
เท่านี้เท่านี้ก็อยากให้เกินอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็จะมีโซนเป็นงานอันนี้เป็นงานอู่แล้ว
อืม อืม โอ้โห ทะลุทะลุหลังบ้านเลยนะ อันนี้ใครคนคนข้างนอกที่จะอยากจะมาซ่อมมาอะไรมาดูได้ใช่ไหม
มาดูได้ครับมาเชิญมาชมได้มาอะไรได้ครับ
โอเคนะ
อันนี้ก็จะเป็น รถที่วางข้ามสายพันธุ์
อื
อันนี้ก็จะเป็น
ม
Toyota Altis จากเครื่องที่มันไม่ค่อยวิ่งหรือว่าอาจจะพัง
อ๋อ
อยากจะเปลี่ยนแบบอารมณ์แบบเป็นเครื่อง Honda ที่ในกลุ่มวัยรุ่นเขานิยมกันนะแล้วก็เป็นเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่อง
อืม อืม
K
อืม
อันนี้วาง เค ยี่สิบสี่ Auto Tiptronic แล้วก็จะมีคันนี้
ครับ
เป็นข้ามรุ่นมาอีกก็จะเป็น Ford Fiesta
Ford Fiesta วางเครื่องเคเหรอ
ครับก็วางเครื่อง เค ยี่สิบสี่เชนเกียร์หก speed อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็คือพี่นัทนี่ก็คือเรียกได้ว่าหลับตาก็เห็นเป็น mind map ของรถตัว K แล้วใช่ไหม
ก็อย่างที่บอกครับว่าเออคิดจะวาง K ก็ต้องคิดถึงนักชัดเจนเป็นคนแรกอะไรประมาณนี้ในวงการอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
แล้วก็จะมีรถเออเป็นคันนี้เป็นรถพระ
เรียก รถอะไรนะ
รถพระรถพระหลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่บวช
รถของหลวงพี่
หลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่ยังบวชอยู่แต่ยังอยากอารมณ์แบบอยากทำไว้ก่อน
ทำให้ก่อน
รอศึกมาก็น่าจะประมาณนี้
ชัดเจนอยากจะถามพี่นัทนิดนึง วางอะไรที่แบบวันเดียวได้มีไหมแบบ
มีครับมีมีจริงๆมีนะส่วนใหญ่แบบว่าบางวันเดียวก็คืออย่างเช่นพวกอารมณ์แบบรถฝาโปร่งน้ำดันอะไรเงี้ย
หรอ อืมก็โอเค
เออช้าบลายเงี้ยก็จะมีแบบคอนเซ็ปต์ก็คือประมาณว่ามาเช้า
อ่า
เราก็สามารถนั่งรอรับกลับได้เลยก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเออเปลี่ยนท่อนตรงเปลี่ยนเครื่องเกียร์เปลี่ยนเกียร์
อืม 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 อืม
อะไรประมาณนี้ครับที่เกี่ยวกับรถที่มันแบบตรงยุคตรงรุ่นอะไรของมันเลยไม่ต้องข้ามสายพันธุ์นี่ก็วันเดียวเสร็จ
วันเดียวเสร็จเออชัดเจนจบ